พระเยซูทรงอธิบายความไม่เชื่อในวาระสุดท้าย ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ข้อความที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จากพระเยซูผ่านเบอร์ธา ดัดเดย์ให้เสียงโดยพรพิมล ผู้คนไม่ต้องการจะเชื่อว่าพวกเขาใกล้วาระสุดท้ายเพียงใด พวกเขาไม่ต้องการเชื่อว่าจะมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งพวกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ว่ายุคใหม่โดยสิ้นเชิงจะเริ่มต้นขึ้น ยุคที่เงื่อนไขทั้งปวงในหมู่มนุษย์จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ยุคแห่งสันติสุขและความกลมเกลียว และไม่มีสิ่งใดจะเตือนถึงสงครามและความขัดแย้ง บนโลกที่มาก่อนหน้านั้นได้เลย ทั้งยังเป็นเรื่องยากสำหรับผู้คนที่จะเชื่อในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของพื้นผิวโลก ในสิ่งที่เรียกว่ามหาวินาศภัย เพราะพวกเขายังจมอยู่ในชีวิตทางวัตถุ และอยู่ห่างจากโลกฝ่ายจิตวิญญาณเกินกว่าจะเข้าใจความเกี่ยวเนื่องทั้งหลายได้อย่างชัดเจน พวกเขาไม่ตระหนักเลยว่าการเปลี่ยนแปลงหรือจุดพลิกผันนั้นได้กลายเป็นสิ่งจำเป็น และที่แท้พวกเขาเองก็เป็นต้นเหตุด้วยความไร้ศรัทธา และการปราศจากจิตวิญญาณโดยสิ้นเชิง โลกทางวัตถุเพียงเท่านั้นที่สามารถกระตุ้นความคิดของพวกเขา และพวกเขาก็มองว่าโลกนี้ไม่มีวันสูญสลาย แต่พวกเขาจะต้องประสบกับมันการสั่นสะเทือนจะเกิดขึ้นทั้งในโลกและฝ่ายจิต กล่าวคือการทำลายล้างทางวัตถุ ทุกประการย่อมส่งผลต่อฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งก็จะต้องแปรเปลี่ยนสภาพแห่งการพำนักของตนด้วยเช่นกัน ผู้คนจะได้ประสบกับสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการจะเชื่อแต่หากพวกเขามีศรัทธา ศรัทธานั้นจะกระตุ้นให้พวกเขาเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อที่พวกเขาจะไม่ต้องหวาดกลัวต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะสิ่งนั้นจะไม่ส่งผลเสียแก่พวกเขาเลย ทว่าผู้ที่ไม่มีความเชื่อจะได้รับผลกระทบรุนแรง โดยไม่อาจป้องกันตนเองได้ และวาระสุดท้ายจะใกล้เข้ามาทุกที สัญญาณแห่งกาลสุดท้ายจะเพิ่มจำนวนขึ้น และทุกคนสามารถสังเกตเห็นได้ ความยากลำบากจะทวีขึ้น และผู้คนจะตกใจตื่นจากความนิ่งเฉยของตน ความคิดของทุกคนจะถูกสั่นคลอนด้วยเหตุการณ์สารพัด ธรรมชาติจะเปล่งเสียงเตือนแก่ผู้ที่ไม่ใส่ใจ โชคชะตามักจะดูโหดร้ายอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่เคยปราศจากเหตุผล ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นเพียงเพื่อปลุกผู้คนให้ตื่นจากความเฉยเมย หันกลับมามองสิ่งที่กำลังจะมาถึง ซึ่งพวกเขารู้ลึกๆอยู่แล้ว แต่ไม่ยอมเชื่อ และความช่วยเหลือก็จะถูกเสนอให้เพื่อพวกเขาอาจมีศรัทธาในวาระสุดท้าย กระนั้นก็จะไม่มีใครได้รับหลักฐานเด่นชัดถึงขั้นที่เขาถูกบังคับให้ต้องเชื่อว่าการประกาศถึงจุดจบนั้นเป็นความจริง ผู้ใดที่ติดตามพัฒนาการทางจิตวิญญาณของมนุษย์ก็จะสามารถเชื่อได้ ผู้ใดที่ไม่มองเหตุการณ์เหล่านี้ว่าเป็นเพียงเรื่องทางโลกหรือวัตถุ แต่เห็นว่ามีความเชื่อมโยงกับสภาพฝ่ายจิตวิญญาณของมนุษย์ ผู้ใดที่เชื่อว่ามีพระเจ้ามีอยู่จริง ผู้ทรงนำพาโชคชะตาของมนุษยชาติ สำหรับผู้เช่นนี้การสิ้นสุดย่อมมีความเป็นไปได้ มากกว่าการดำเนินต่อไปบนเส้นทางเดิม ซึ่งไม่มีวันนำไปสู่บทสรุปที่ดีได้เลย จุดจบจะมาถึง และผู้ใดที่เฝ้าคาดหวังและเตรียมใจไว้ล่วงหน้า เพื่อจากชีวิตทางกายนี้ไปก่อนเวลาอันควร ย่อมเป็นผู้โชคดี เพราะเขาจะได้รับมากกว่าสิ่งที่ถูกพรากไป และเขาจะไม่พินาศ อาเมน